แง่คิดในความมั่งมีหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ ก็กล่าวไว้เสมอว่า มองให้เห็นว่ายามที่เรามี มิตรมากมายล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ยามที่เราตกยาก มิตรมากมายก็หายไปหมด คนในโลกเป็นอย่างนี้ เขาชอบห้อมล้อม เอาใจคนที่มั่งมี ความมั่งมีทำให้ เป็นคนเนื้อหอม มีแต่คนอยากอยู่ใกล้ มันเป็นความจริงในสังคมปัจจุบัน ความมั่งมี โดยอำนาจ โดยยศ โดยทรัพย์สินเงินทอง ก็ทำให้คน ห้อมล้อมอยากอยู่ใกล้ แต่คนที่ยากจน แม้นมีญาติ ก็เหมือนไม่ใช่ญาติ เขาจะดูถูกดูแคลน เหยียบหยามสารพัด ความยากจนเหมือนเป็นโรคร้าย ที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ เพราะคนเขาเหล่านั้น พูดง่ายๆก็คือ เหม็นขี้หน้าคนจน คนจนเนี่ย ไม่มีใครคบ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่ใกล้แล้วก็อาจจะถูกยืมเงิน หรืออาจจะถูกขอสิ่งของ ก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้ แต่ยามมั่งมี เวลาคนเข้าหา จำไว้นะ อันนี้เรื่องจริง เวลาเรามั่งมีเนี่ย คนก็จะเข้าหา ใส่หน้ากาก มาอย่างแนบเนียน เรามิอาจรู้ได้เลยว่า เขามาดีหรือมาร้าย แต่ถ้าตกยาก คนเขาไม่ใส่หน้ากาก จะแสดงออกทันที ยามที่เรามั่งมี ยศถาบรรดาศักดิ์ คนก็จะเข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายดี เสมือนหนึ่งใส่หน้ากากเข้ามาหาเรา เราก็ไม่รู้หรอกว่า เจตนาเขารู้ หรือคิดยังไง ดีหรือไม่ดีเราก็ไม่รู้ แต่ในขณะเดียวกันที่เรา อับจน หรือยากจน เขาไม่ใส่หน้ากากมา เขาพูดตรงๆเลย หรือเขาแสดงออกให้เราเห็นได้ชัดเจนว่าเขาไม่ชอบ อันนี้ก็เป็น หลักที่เราควรระมัดระวัง ซึ่งหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้นำมาพูดอยู่เสมอ